ที่บัดนี้นางได้ตกต้องเป็นสมบัติของมังรายโดยที่องค์หญิงนั้นไม่ได้รู้ตัว
ฉันเปรียบเหมือนเพชร มณี เคยมี
ฮะ
ทั้งสี ทั้งแสง ใครซื้อหา ราคาก็แพงผู้คนต่างแย่งกันเชียร์ แต่เดี๋ยวนี้เพชร เม็ดนี้ กลับต้องมามี รอยร้าว เปื้อนมลทินสิ้นสกาวเต็มไป ด้วยขาวกลิ่นเสียง ถ้าเรื่องไม่รู้ ถึงผัวเก่า แล้วใคร จะเข้าไปเคลียร์ อะไรมันเกิดขึ้นกับเรา เหตุการณ์ทุกอย่างมันไวมาก บางราย
อยู่ข้างในแน่ๆเลย
มีสิทธิ์อะไรมากับเราแบบนี้
เข้าไปหาเลยดีกว่า
ถ้าพี่รามินกลับมา เราจะมองหน้าเขายังไง
เนตยา พี่กลับมาแล้ว ตอนนี้น่ะ ศึกสงครามสงบแล้ว เสร็จปุ๊บก็กลับมาหาเมียปั๊บเลยนะขอกอดหน่อยสิ
เจ้าพี่เพคะ น่ะเห็นไหมก็เห็นเงินดีกว่าทุกทีอ่ะแต่บอกอยากกอดไง
ขอเวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวจะกอดให้หนำใจเลย
กราบขอบคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์ ศรทองครับ
พี่รามินกลับมาแล้ว ฉันจะทำตัวยังไงดีเนี่ย และความลับ มันก็ย่อมไม่มีในโลก ถ้าหากว่าท่านพี่รู้ ชีวิตของฉันเวตยา จะต้องไม่เหลือดีอย่างแน่นอน เจ้าพี่ กลับมาจากถ้ำมีแต่กลิ่นเหงื่อกลิ่นคาวเลือด ทำไมไม่กลับไปอาบน้ำก่อนละเพคะแล้วค่อยมาหาหม่อมฉันก็ได้
เรตยา
เพคะ
กลับมาคราวนี้ ใบหน้าของเจ้าเศร้าหมอง มีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือเปล่า
เศร้าเหรอเพคะ หม่อมฉัน
ก็ใช่นะสิ
ประชวรนิดหน่อยเพคะเจ้าพี่แค่มึนหัว อาการมันไม่ค่อยดีเพคะ
เจ้าไม่สบาย แล้วมีหมอหลวงมาดูแลเจ้าหรือยัง
มีแล้วเพคะหม่อมฉันมีนางสนมอยู่ตั้งเยอะแยะเจ้าพี่ไม่ต้องห่วง ว่าแต่ เจ้าพี่เนี่ยกลับไปอาบน้ำอาบท่า แล้วพรุ่งนี้ ค่อยมาหาหม่อมฉันก็ได้เพคะพักเหนื่อยเอาแรงซะก่อน
ก็ได้ วันนี้พี่นะไม่กวนเจ้าก็ได้ เจ้านะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็กินยาให้ตรงเวลารู้หรือเปล่า
ขอบพระทัยเพคะที่เจ้าพี่ห่วงหม่อมฉัน
เอาไว้พรุ่งนี้พี่จะมาเยี่ยมเจ้านะ
เพคะ เจ้าพี่ หม่อมฉันขอโทษเพคะ
เรติยา เรติยาหลอกพี่ เมื่อมองดู รู้ปัญหา นี่ผม เป็นหมา หรือคน เมื่อได้รู้เหตุผล เสมือนดังโดนไฟเผา นี่เขาทั้งสอง สร้างทาง แต่เรานั้นสร้างมนทิน นึกว่าอาหาร วิตามิน แต่ต้องมากินของเก่า มากินน้ำตาลก้อนแก้ว นี่ผิดไปแล้ว หรือเรา ขอบคุณมากครับขอให้ร่ำรวยนะครับ คนในแผ่นดินนี้ ไร้ซึ่งด้วยความจริงใจ ตั้งแต่ที่ข้านั้นย่างก้าวมาอยู่ ข้าแทบจะหาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในเมื่อความจริงใจมันไม่มีต่อกัน ข้าก็จะไม่ขออยู่ที่นี่ต่อไป ข้าจะกลับไปอยู่สำนักดาว
ไม่ได้
ข้าคิดว่า
บางราย ข้าได้ยินว่าเจ้ากำลังจะกลับสู่สำนักดาบอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
เพื่อนรักของข้า เจ้ามาถึงเพียงนี้แล้ว คิดจะถอยหลังกลับอย่าได้คิดเด็ดขาด อย่าลืมนะว่า เราเป็นใครมาจากไหน เราเปรียบเสมือนดินเหมือนก้อนดินแต่ตอนนี้ เจ้ากำลังจะกลายเป็นดาว เพราะฉะนั้นแล้วจะถอยกลับไปสู่ดินยังเก่าอย่างนั้นเหรอ เจ้าเห็นอะไรไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา อยู่สำนักดาบชุดสวยๆอย่างเงี้ยมึงเคยใส่ไหมก็ไม่เคย นี่มาได้ดิบได้ดีเป็นอาหารเราถึงได้มีชุดสวยๆใส่
คุณนึกว่าสลิม
มันจะกินยังไง
คุณไม่แดกหรอก
เพราะฉะนั้นแหละ บางรายเพื่อนรัก อย่าถอยหลังกลับเด็ดขาด โก ซึ่งเป็นเพื่อนรักของมึงจะขออยู่เบื้องหลังคอยหนุนหลังความสำเร็จของมึงเพราะฉะนั้นเดินหน้าอย่าถอยหลังกลับเพื่อน
แต่ความฝันของกู กูไม่มีความสุขแล้วกูจะอยู่ทำไม
<laughs> ความสุขมันอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองขอให้เจ้าก้าวเพียงอีกไม่กี่ก้าวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างในแผ่นดินนี้จะเป็นของเจ้า
กูขอบใจมึงมาก ที่มึงเตือนสติกู
เพื่อนรัก
มึงจำกูไว้เถิดว่าถ้าวันหนึ่งวันใด กูได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ กูจะไม่ลืมมึงเลยเพื่อนรัก
มันต้องอย่างนั้นเพื่อนรักของข้า ตามสบาย ข้าจะคอยปกป้องเจ้าข้าจะคอยหนุนหลังเจ้า
ไปกัดกับหมาข้างหลังมึงอะ
นี่กูเพื่อนมึงไงเนี่ยไอ้ที่หาย
เรตยา ตื่นเดี๋ยวนี้ เรตยา
เข้ามาได้ยังไงเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้เลย นี่มันไม่ใช่ที่ของท่านออกไป
ข้ารู้ ว่ามันไม่ใช่ที่ของข้า แต่ทำไมเธอต้องปิดบังและโกหกข้าด้วย ในเมื่อเธอมีผัวอยู่แล้ว
ใช่
ทำไมไม่บอก
ฉันจะบอกได้ยังไง เคยถามฉันสักคำไหม ถามสิว่าฉันเจ็บใจหรือเปล่านี่ยังมาบอกว่าฉันโกหกอีกเหรอ
ในเมื่อทุกอย่างมันแก้ไขไม่ได้ ข้าจะถอยหลังก็คงเป็นไปไม่ได้
ทำไม
เพราะฉะนั้นเราสองคนต้องเดินหน้าต่อ
ไม่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่มีวัน หักหลังให้พี่รามินเด็ดขาดที่ผ่านมาฉันก็ทำมากเกินไปแล้ว ที่ผ่านมาฉันจะไม่เอาความเธอออกไปซะและเรื่องนี้จะเป็นความลับ
เธอก็เป็นคนหนึ่งที่ข้ารัก
แต่ฉัน
และเธอรู้ไหม
ทำไม
เธอก็คือสมบัติของข้าเหมือนกัน ข้าจะไม่ปล่อยให้เธอหลุดมือเด็ดขาด
ไม่ออกไป
ขึ้นมานอนกับข้า
ไม่ออกไปนะโอ๊ยเอ๊ะโอ๊ย
ขึ้นมา
จะทำอะไรอ่ะ
ข้าพเจ้ารามิน จึงให้หมอหลวงนั้น ปรุงยาสูตรพิเศษมาให้ รับรองว่าถ้าหากเนตยา ได้เสวยยานี้ ต้องหายวันหลายคืนเป็นแน่ เอาไปให้เมียรักเสวยดีกว่า
และภาพที่เห็นตรงหน้า คนรักของพระองค์นั้นได้นอนกับชายคนอื่นที่ไม่ใช่พระองค์ นั่นก็คือทหารคู่ใจที่มีชื่อว่าเจ้ามังรายครับท่านผู้ชม
ชายชั่ว มึงแย่งเมียกู จะฆ่ามึงซะ นี่แต่ยา
เจ้าพี่ มังดาอย่าทำอะไรเขานะกลับไปซะ เจ้าพี่เพคะ ขอหม่อมฉันก่อน
ไม่เคยนึก กันสักนิด
ฟังหม่อมฉันก่อนเพคะ
ยอมรับความจริงแล้วหลีกทางไป
มังดา กลับไปก่อนได้ไหมฉันขอร้อง
อยู่เฉยๆ
เรื่องของเราให้เป็นความลับได้ไหม
คนที่จะต้องยอมไม่ใช่ข้าต้องเป็นมัน
พี่เก่งมาจากไหนนักหนาเนี่ยฮะ
ไม่เคยนึกกันสักนิด ว่าเมียจะคิด นอกใจ
ไม่นะเพคะ
มามีชู้ คู่ใหม่ โดยที่ไม่ ขัดขืน
เจ้าพี่
ปล่อยให้เขาหอมเขากอดอยู่ด้วยตลอด ทั้งคื
น้อย
น อยู่ในยา ทำไมจะทำแบบนี้
เจ้าพี่
จะลืมรักของพี่แล้วหรือ
ไม่นะเพคะ
หลีกทางไปซะ
เมื่อผัว เก่า เข้ามาพบ
เนตยา
สุดที่ จะหลบหลีกเลี่ยง เราไม่มีคำโต้เถียง มันมีแค่เสียง สื่อ ผัวมาประนามความสม เมียแทบจะล้ม ทั้งยืน เจ้าพี่ฟังหม่อมฉันก่อน
อย่าเข้ามาเลย
ออกไป อย่าเข้ามา
เมื่อรามินมาพบกูจะไม่หลบหนีหน้า เมื่ออยู่ใกล้ เรตยา มันทำให้ข้า สดชื่น เธอเปรียบอาหาร จานสด ที่มีรส อร่อย
จะมากเกินไปแล้ว
นี่กูได้ชิม แค่นิดหน่อย
พูดอะไรเนี่ย
แม้ มันอร่อย ลาบรื่น
ไอ้มังร้าย
ไม่ว่าจะสุก หรือดิบ ไอ้มังลาย จะหยิบมากลืน
มังราย
ไอ้มังร้าย
อย่าทำอะไรเขานะ
มึงพรากหัวใจของกูไป วันนี้ มึงต้องตายเป็นฝีมือกูรามิน
ถ้ามึงอยากได้ชีวิตกู มึงก็ชีวิตของมึงเข้ามาแลก
และด้วยความเป็นลูกผู้ชาย เสียอะไรเสียได้แต่เสียคนรักนั้นเสียไม่ได้ องค์ราชบุตรรามินไม่มีทางที่จะต่อสู้ กับมังรายได้ครับท่านผู้ชม
ฆ่ากูเลย
เจ้าพี่เพคะ
ถอยไป ชีวิตของเขา อยู่กูไป ก็เหมือนตายทั้งเป็นอยู่แล้ว
ไม่เพคะเจ้าพี่
บัดนี้กูพ่ายแพ้ต่อมึง ดาบในมือของมึง ฆ่ากูเลยตัวไอ้บางใหญ่
ปากดีอ่ะ
ไอ้อาย มึงโกรธอะไรกูเนี่ย ฮะ
แล้วมึงท้ากูทำไม
กูท้าแค่ในเรื่อง กูไม่ได้ตบจริงเลย
เสียใจมากไหมเราเรยา
เธอจะทำมากเกินไปแล้ว ลืมไปหรือเปล่า ว่าเธอเป็นใคร ท่านพี่รามินเป็นใคร อย่าลืมสิ
เป็นใครไม่สำคัญ ข้ารู้ดีว่ามันเป็นใคร แต่ฝีไม้ลายมือของมัน มีเท่านี้อย่างนั้นเหรอทุย
มังรายฉันขอร้องเธอนะเธอกลับไปซะ
เธอต่างหาก ที่ต้องออกไปจากสถานที่ตรงนี้ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิง ไปซะ
ได้ ตอนนี้เธออยากจะทำอะไรเธอก็ทำ แต่ฉันจะบอกเอาไว้ให้นะ ไม่ว่าชาตินี้ หรือว่าชาติหน้า คนอย่างเธอ ก็ไม่มีวันมายืนบนที่ของพี่รามินได้เด็ดขาด